เอ๊ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว เฮ้ย นี่ มา กินปะเนี่ย
อย่านะ เขากินอยู่อะ
เอ๊ะเอ๊ะ ไก่ไก่ดูไก่ เอาเอา เอา หายเร็ว
พี่กล่องข้าวไง
ฮะ
ฝุ่นลงกล่องข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลอกมันอ่ะ ฮะ ดูครับจ้องแล้วจ้องแล้ว เอา เอาขอเลยครับขอเลย ขอเลยขอเลย เอา โอ้หิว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  หิวฮาเล่หิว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  หิวหิวหิว โอ้โอ้โอ้ เอ้ย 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 เดี๋ยวมีน้อยมีน้อยมันดูเฉยๆนะเดี๋ยวมาฮาเล่ออกอาการนะ หิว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  ขอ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 ก่อนขอทำไงขอก่อนโอ้ตาย เอาละเอาละโอ้ยฮาเล่หิวโอ้ขอก่อน ขอขอขอ ขอขอโอ้ขอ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  เอ้ยขอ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  เอ้ยมัดกับกัดมาเดี๋ยว เอามีไหนอ่ะให้มีหน่อยดีกว่า เอาเอาเอา เอาไก่บ้าเอามาให้กูเลยกูหิวแล้ว กูหิวแล้วกูหิวแล้วอย่าแกล้งกูเลย เอามีอะไรอ่ะเฮ้ยเอาของอยู่ไหนวะกานี่เห็นมาเลยมันหิว เนี่ยมากาเอา เอา ขอก่อนขอไง ขอขอขอ เอาไม่ได้เหรอ มากะเกรงใจเกรงใจเอา เอา เอาให้ละ เนี่ย บ่เอาเด้บัดนี้ เอา เอาเร็ว ตะกายเลย เอา เดี๋ยวเอา ดึงมา ดึงออกให้ดิ ดู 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 เอานี่ มานี่ เอามันชิ้นหนึ่งก่อน เอาตำหุ่งให้มันกินมัน ฮะ มันไม่รู้จักขอเลย ฮาเล่ มันสวัสดีครับก่อน เอาสวัสดีครับก่อน เออ นี่ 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 อ่ะ
เดี๋ยวให้มีหน่อย
เอามีหน่อยอ่ะ
ให้มีหน่อยก่อน
เอามีหน่อย ขอ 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 อ้ำ
อะไรอ่ะ
แกล้งมันเดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ย ขอก่อน ขอก่อน โอ้ โอ้ ตาย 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 โอ้ ตาย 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 เสียดมีหน่อยเหรอ เอา มันมากามันยันมีหน่อยเหรอ เอา นี่ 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 เอา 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 ไปแล้ว โอ้ ได้กินแล้ว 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 ได้กินแล้ว
มีหน่อยได้ว่ากูฮักแต่ฮาเล่เนาะ บ่ฮักกูว่ามีหน่อยทีหลัง
มันกลัวฮาเล่เวลามันกินข้าว เอา บายบายก่อน เอา อันนี้อ่ะ มีน้อยบายบายก่อน บายบายกล้องก่อนครับ บายบาย อะไรนะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ บายบาย บายบายก่อนเร็ว เอา ดูก่อน ดูก่อน นี่ นี่ ดูกล้องก่อน นี่ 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 เร็ว เร็ว ไอ้ เอา นี่ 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 โอ้ย หิว กินแล้วก็บ่หยำ ลืดอย่างเดียว